สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว ไทบ้าน พบกับผมเชฟหนุ่ยสายเอ๋อคือเก่านั่นล่ะครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผม เฮามาตำเครื่องก่อนนะครับ เครื่องนี้มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง หอมแดง ขมิ้น ครับผม ครับ เราก็ตำละเอียดพอประมาณนะครับ นี่ครับ ไก่เฮา ผมสับไว้แล้วครับ ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ใส่เลย เดี๋ยวปรุงกันนะ ใส่ผงชูรสครับผม รสดีครับ แล้วน้ำปลาครับผม พอใส่ เอาค่อยมาปรุงข้างนอกดีกว่าครับ อ๋อชิมได้เลยครับ <laughs> บ่เล่นครับผมบ่เล่น มันบ่ทันสุกบ่แม่นปอบ โอเคครับเดี๋ยวใส่หม้อกันนะครับ ครับหลังจากที่เราคนคลุกเข้ากันแล้วเราก็ใส่หม้อนะครับ เดี๋ยวครับไปล้างชามกันครับ เอาก็มา เอา ข้างไฟเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำปิดไว้ครับผม เมนูมื้อนี้ก็คือ ไก่ใต้น้ำครับผมไก่ใต้น้ำ แจ๋วเลยครับทานจอนจะเข้า ครับ หลังจากน้ำแรกเดือดแล้วครับเราก็มาเปลี่ยนน้ำเลยเด้อครับ ก็เลยครับ สีสันเป็นตากินบ่ครับ เดี๋ยวน้ำสองมาตั้งไว้เลยเลยครับ ครับ น้ำที่สองก็เดือดแล้วเด้อครับ ต่อไปน้ำที่สาม น้ำสุดท้ายครับผม ครับ นี่ก็เป็นน้ำที่สามเลยครับ น้ำสุดท้ายครับผม หลังจากนี้ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลยครับ ครับน้ำที่3ก็พอแล้วเด้อครับ ต่อไปเราก็เอาตักใส่ถ้วยได้เลยครับ อันนี้ครับนี่คือหน้าตาของไก่ใต้น้ำครับ สีสันไปตัดกินแห้ง แล้วใส่ไหมเขาชิมกันได้ครับ เป็นกับแกล้มได้เลยครับ บอกเลย สุดยอด ฮ้อนแฮงครับ เป็นจั่งใดนะครับคลิปนี้ คันมัก <coughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปหน้าสิเป็นหยังรอติดตามชมได้เลยครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ